ตัวเทพฟุตบอลนะครับวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเบื้องลึกของนักเตะตัวเทพชื่อดังหลายๆคน และรวมไปถึงเรื่องราวมากมายในโลกของฟุตบอล ที่ใครหลายๆ คนไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้ขอเสนอ ความฝันสุดท้ายของคุณปู่แฟนผีแดง Paddy Lawler คุณปู่วัย 73 ปี ผู้เป็นแฟน Man u มาตลอดชีวิตป่วยเป็นโรคมะเร็ง เขามีความฝันครั้งสุดท้ายว่าอยากพบกับนักเตะ Manchester United แบบตัวเป็นๆสักครั้ง ความปรารถนาก่อนตายของคุณปู่เพดดี้ทำให้เคลลี่ลอสัน หลานสาววัย 27 ปีของคุณปู่โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า จะเป็นไปได้ไหม ที่คุณปู่ของเธอที่กำลังจะหมดลมหายใจในไม่กี่วันข้างหน้านี้ จะได้พบกับนักเตะแมนยูไนเต็ดสักคนก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป แคลรี่เขียนบรรยายใต้ภาพเธอกับปู่ไว้ว่า ได้โปรดช่วยแชร์กันไปหน่อยได้ไหมคะ ฉันพยายามแล้วที่จะติดต่อนักเตะแมนยูไนเต็ดให้มาเข้าพบกับคุณปู่ของฉัน เพื่อให้พวกเขาใช้เวลาอยู่กับท่าน ก่อนที่ท่านจะหมดเวลาบนโลกนี้ไป ฉันลองส่งอีเมลไปที่สโมสรแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมา ฉันไม่แน่ใจนักว่าจะใช้เวลานานพอก่อนที่คุณปู่ของฉันจะจากโลกนี้ไปไหม ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์คุณปู่ของฉัน และเมื่อวานนี้คุณปู่พยายามจะดูแมตช์การแข่งขันในทีวีแล้ว แต่เขาก็ทำไม่ได้ จนฉันสงสารมาก เพราะคุณปู่เหนื่อยล้าจากอาการป่วย ฉันเชื่อว่าถ้าได้เจอกับนักเตะแมนยูไนเต็ดตัวจริง คงทำให้เขามีความสุขขึ้นมาได้บ้าง เพราะนี่คือความปรารถนาครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่าน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์ข้อความนี้ ครอบครัวของลอเลอร์นะครับ อาศัยอยู่ที่ไวเทนชอร์ในเมืองแมนเชสเตอร์ ข้อความของเคลลี่นะครับถูกแชร์ออกไปมากกว่า 1,000 ครั้ง จนไปเข้าตาของลูกพี่ลูกน้องของเจสซี่ลินการ์ดปีกตัวสำรองแห่งทีม Manchester United และเขาได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับลินการ์ดได้ทราบในอีก 3 วันต่อมา และเมื่อรู้เรื่องนี้ลินการ์ดก็ได้พาเพื่อนนักเตะคนอื่น ซึ่งมีมาคัสแรดฟอร์ด ทีโมธีโฟซูเมนซาและแอชชี่ยังมาเยี่ยมคุณปู่ Paddy Lawler เพื่อทำให้ความปรารถนาสุดท้ายในชีวิตของเขาเป็นจริง พวกเขาทั้ง 4 คนนะครับใช้เวลากับคุณปู่นานถึง 45 นาทีนำเสื้อมาฝาก และเขียนข้อความให้กำลังใจกับคุณปู่ให้ต่อสู้ไป แต่หลังจากที่นักเตะทีมผีแดงกลับไป 1 ชั่วโมงหลังจากนั้น คุณปู่แพดดี้ก็ได้หมดลมหายใจในช่วงเวลานั้นพอดี และแพทย์ไม่อาจยื้อชีวิตให้กลับมาได้อีกครั้ง จนอาจจะกล่าวได้ว่า คุณปู่แพดดี้ได้รับความฝันที่เป็นจริงในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาแล้ว ขอให้คุณปู่สาวกผีแดงท่านนี้ไปสู่สุคตินะครับ จากตัวเทพฟุตบอล ตัวเทพฟุตบอลขอขอบคุณเพจ Reference Number 4 ที่ได้แปลเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตนักฟุตบอลชื่อดัง หรือเรื่องราวต่างๆในโลกของฟุตบอลให้พวกเราได้ทราบกัน ยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชอบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่องตัวเทพฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับ และหากใครอยากติดตามข่าวสารจากตัวเทพฟุตบอล อย่าลืมไปกดไลค์เพจตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผม